แกงจืด แกงจืดจ้า เด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดี โอ้โห มี ครบทุกอย่างเลยค่ะ
เราใส่หมูเด้ง
ใส่หมูเด้งนะคะ มีเต้าหู้ หมูเด้ง
แครอท
แครอท หอมๆยั่วๆถุงละ30 บาทนะจ๊ะ
เดี๋ยวเส้นใส่ทีหลัง
เดี๋ยวค่อยใส่เส้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จ้า
หม้อก็หน่วยน้อยบ่
เต้าหู้ชิ้นใหญ่ๆเลย สำหรับเด็กสำหรับผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่
แม่น
อันนี้ก็ไข่พะโล้หมูสามชั้นนะจ๊ะ โอ้โห สวยงาม เสร็จแล้ว เมนูที่3จ้า ว้าว ผัดเปรี้ยวหวาน ยั่วๆใส่หมูเยอะๆ นี่แหละ
ใช่
โอ้โห น่ากินมากๆ หอมหวนรันจวนใจ Very good ไม่ห่วงเครื่องครับแม่ค้าคนนี้ โซเจ๋ง แม่นบ่แม่
จ้ะ
<laughs>
เสร็จแล้ว
ปิดแก๊ส เดี๋ยวเราไป ดูเมนูต่อไปนะครับ
เมนู เมนูสุดท้าย
เมนูสุดท้าย เดี๋ยวแพรวาก็พักให้มันเย็น เดี๋ยวก็จะ ใส่ถุง
แม่นถ้าเรากรอกร้อนๆมันพอง
ครับผม ได้อีกถึงเมนูแล้วแม่ค้าวันนี้ ว้าว ปิดฝาไว้
จ้า เดี๋ยวเราก็ไปล้างกระทะก่อน
ครับ เมนูต่อไปก็คือเมนูผัดเผ็ดปลาดุก อะไรเนี่ย กระชายเหรอ นี่แพรวาล้างทำความสะอาดแล้วล้างน้ำเกลืออย่างดีได้นี่ เตรียมของไว้เดี๋ยวมาเมือง เมนูสุดท้ายปลาสินากินบันได นะครับ เดี๋ยวไปกวยลูกก่อน หวานเจี๊ยบอีกแล้ว บ่ซอยพริกใส่บ่แม่
บ่จ้ะผู้เฒ่าเพิ่นสิกินบ่ได้
โอ้ ที่ อิหยัง
ผู้เฒ่า
หากกระชายบ่
กระซ้าย
พุ่นน่ะ
ให้มันมีแต่อันสวยๆ
โอ้ แกงปลาดุกแกงเผ็ดปลาดุกบ่
จ้ะ
อือหือ
อู้
ยกบ่ได้บ่ เดี๋ยวซอยแพรว่ายกแป๊บนึงพี่น้อง เดี๋ยวจังไปเมืองแพรว่ากรอกใส่ถุงครับ ยกบ่ได้เดี๋ยวนั่น เดี๋ยวก็ยกซอยมาจับคนละข้าง เอาผัวว่าสิซอย โอ้โหหวานเจี๊ยบ นี่ เรียบร้อย เดี๋ยวไปกรอกใส่ถุงครับ สุดยอด วันนี้ได้4เมนู พักไว้ให้มันเย็นก่อนนะแม่เนาะ
จักหน่อย
ครับ
กรอกผู้ซุ่มเย็นก่อน
ครับผม
เดี๋ยวเท้ามันแห้ง
ไป จะเท้าแห้งนะเดี๋ยวมันเนื้อปลาจะแตก หวานเจี๊ยบ <laughs> ได้มาจากกับนี่มาหวานเจี๊ยบว่าซั่น ว้าว อย่างละ 3-4 ถุงก็เฮ็ดไปโลดครับผม พี่น้อง มื้อนี้ แม่ค้าตาหวาน เฮ็ดซ้ำนี้ก็
นี่ไป
เหยียบเบิดมือผู้เด้นี่ เดี๋ยวหน้าที่คนละหน้าที่กันครับผม ตัวหน่อยก็ซอยจัดของจัดหยังซอยเพิ่นอยู่ ซอยเอาลูก เพิ่นก็มามัดเดี๋ยวตัวหน่อยเอาไปขายครับผม ตัวหน่อยเอาไปขายตัวหน่อยไทยให้มึงบ่ได้เพราะว่ามันใส่มอเตอร์ไซค์แหม บ่มี แนว หนีบ บ่มีรถพ่วงไข่พะโล้นี่เพิ่นให้2หน่วยแล้วก็ให้หมู3ชั้น เบิ่งหมู3ชั้นติล่ะพี่น้อง ตอนหมู3ชั้น โอ้ยแบบ มึงเดี๋ยวๆข่อยให้พูดนะ
ใจได้พี่น้อง
แบบสาใจเลย ขาดทุนไม่ว่า แต่ห้ามเสียหน้าแม่ค้า แม่ถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปพักหน้าปกนะ หนึ่งสู้สู้นะแม่หนึ่งสองสาม ยิ้มยิ้มไหม ยิ้ม นี่ละพี่น้อง ไข่พะโล้เพิ่นกาไว้4ถุงหนึ่ง <laughs> เห็นไหมแม่
แม่น
เพิ่นนับพร้อมเด้
เพิ่นเฮ็ด4ถุง
เฮ็ด4ถุงเฮ็ดอย่างละ นิดอย่างละน้อยให้มันเป็นตัวเลือกในงบประมาณ ต้นทุน
ในงบในซ้ำ ต้นทุนที่เขา ซื้อมา มันก็ได้หลายเด้พี่น้อง
มันก็ได้หลายอัน ได้ มีให้ลูกค้าเรียกได้ตั้ง4เมนู ค่อยๆเฮ็ดไปละ โอ้ไข่แตกก็บ่
ไข่แตก
ไข่เหลืองไปใส่เหรอ โอ้ไปตักใส่พุ่น
ฮะ
<laughs> ไข่เหลืองแตก
แต่ว่านี่ได้หมูหลายอยู่
โอ้ได้หมูหลายอยู่ติถั่วๆกันไป ผัดเปรี้ยวหวาน โอ้โหน่ากินมาก สำหรับเด็ก อันนี้ก็สำหรับเด็ก สำหรับเด็กสำหรับผู้เฒ่าเพิ่นว่า อย่าเอาเผ็ดหลายว่าซั่นอันนี้แกง เผ็ดปลาดุกใส่บักเขือ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของตาหน่อย ไปขาย แบ่งหน้าที่กันเพราะว่า ทางบ้านตาหน่อยมันไปยาก เบิ่งที่ล่ะ ฝน ขออย่าให้ฝนตก นะแม่
มึงเฮียข่อย
แต่ว่ามันก็เอา มี
พี่น้องว่าพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ30 บาท
บ่แม่นได้หน่อยๆเลย
หรือถุงไงบ่
บ้ามันก็ส่ำเก่าละ
ตอนหมูนี่ประมาณ สาใจเลยว่าเถอะ ขาดทุนบ่ว่า อ่ะตักเปรี้ยวหวานก่อน
เสียหน้าบ่ยอม เอา เฮ็ดได้กำไรนิดๆหน่อยๆเพิ่นก็เอาดอกพี่น้องเพิ่นบ่เอาหลายดอก
เพราะ วัตถุดิบก็มีแต่คุณภาพ
แค่เลือกเอาแบบอย่างดีได้เด้
ครับผมบ่แม่นว่าเฮ็ด ทรงๆเด้พี่น้องเฮ็ดกับข้าว ลางคนบ่เข้าใจก็ว่า ก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะ ครับ ทุกคนแหละ ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ แนะนำ เห็นแวบๆว่าขายไอติมเซาขายไอติมแล้ว ลูกค้า บ่ติดบ่ขายไอติมติดอยู่พี่น้อง
เขาเจ้าว่าเพียงเสือพี่น้องเขาเจ้าถามเพียง อันเจ้าที่เอาอาชีพได้แท้ซั่น เพียงก็เลยว่าเอาเบิดซุอาชีพว่าแต่ได้เงินจ้าเพียงว่า <laughs> ว่าแต่ได้เงินเนาะพี่น้องเนาะ เพชรก็เอาเบิด บ่ตีบ่ฮิ ว่าแต่มันสุจริต
บ่ได้เบียดเบียนผู้ใดเนาะ เฮาก็ขายกับข้าวนำบ้านนี่ล่ะ อ่ะ ให้แพรวามัด เดี๋ยวตะหน่อยสิ ลูกก็ยังนอนอยู่เด้ออยู่นี่
มันก็โดนแล้วนี่
โอ้ ได้สี่ถุง ห้าถุงอยู่ตอนนี้แม่ ถ้ามันบ่พอถุงก็เอาไว้กิน ก็ดีอย่างเด้พี่น้อง ขายกับข้าวยามมื้อแลงมาก็บ่ต้องเฮ็ดกับข้าว <laughs> เจ้าของก็ได้กินพร้อม แพรวากับตาหน่อยก็ได้กินกับข้าวพร้อม ผัดเผ็ดปลาดุกสี่ถุงบ่ ของเขาเจ้าสั่ง
สี่ของห้า
ทันก็ทัน บ่ทันก็บ่ได้กินนะพี่น้อง บ่แม่นอินดี้เด้ โอ้ ดอกนี่ขึ้นหลายแท้ เดี๋ยวสิบ่ทำกันติ ขายกับข้าว
แต่อันนี้บ้านป้านวลก็สี่ถุงล่ะ
เพื่อเอาความสะดวกสบายให้พี่ให้น้อง หุงจะข้าวกินได้เลย ว่าน่ะ หมูเด้ง โอ้ น้องพิมพ์ว่า เอาต้มจืดเด้อ ว่าท่าน บ่มีผิดหวังครับผม อ่ะ เดี๋ยวให้แพรวากรอกก่อน
เนี่ย
เนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่ๆน้องๆ ทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชม ทุกคำแนะนำ
ทุกกำลังใจนะ
ทุกกำลังใจที่ให้ ที่เขามาเบิ่งคลิป เฮาก็ขายกับข้าวจั่งซี้ละ มื้อนี้อาจสิลำบากแหน่ เพราะว่าฝน
มื้อนี้อาจสิลำบากแหน่ มื้อหน้าก็ลำบากคือเก่า
เพราะว่าถนนบ้านเฮามันบ่ดี <laughs> โอเคครับผม ไปก่อนนะแม่เนาะ
จ้า
สวัสดีครับ แม่ค้าเหี่ยแตกเหี่ยแตน เอากระดาษเช็ดชูมาให้เพิ่นอยู่ สวัสดีครับ หมดแล้วจ้า เหลือถุงหนึ่งไม่ไปขายแล้วจ้า เหลือถุงหนึ่งผัดเปรี้ยวหวานเอาไว้กินเอง หมดเกลี้ยงตับเลย เกลี้ยงตับเลย มา นี่ มาเล่นบ้านปู่
ขึ้นมาอีก กูให้เตะท้องน้อยกู
หมดแล้วจ้า แป๊บเดียว